ค่ะ
กระทรวงยุติธรรมโดยกรมราชทัณฑ์กรมคุมประพฤติและกรมพินิจและคุ้มครองกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกระทรวงเกษตรกร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามโครงการ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2500 รวงและประสบนิกรประชาชนในพื้นที่รวมทั้งผู้ต้องราชทัณฑ์ของสงขลาเรือนจำจังหวัดสงขลาและเรือนจำอำเภอเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2500
ส่วนราชการ ที่เข้าร่วมโครงการทุกท่าน พระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีกรกฎาคม 2567 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
เรือนจำจังหวัด
หิ้วได้เลยครับหิ้วถุง ต้นไม้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะบดบังนะครับบดบังใบหน้าอันนี้ได้ชัดเลยครับเยี่ยมมากเลยครับ เริ่ม ยิ่งหมุนหมุนยิ่งแรงเลยนะครับเชิญครับท่าน ขอเสียงตบมือนะครับ ขอบคุณครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับในการปล่อยแถวไปขุดลอกคูคลองณคลองโลห้านะครับครับขอบคุณท่าน